สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมิถุน ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับชาวมิถุนประจำเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ด้วยค่ะ มาดูกันสิว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีมิถุนเนาะ ว้าว ไพ่ตัวตนของท่านก็คือสองเหรียญ การหมุนเงิน อาจจะมีอุปสรรค นิดหน่อย แต่คุณก็จะผ่านมันไปได้ หรือชาวมิถุนบางคนที่กำลัง เอ่อ ซื้อขายหุ้นอยู่ อาจจะแบบสนุกเลยอะนะ เกี่ยวกับหุ้นเนี่ย หมุน หมุนเงินเนี่ย สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกก็คือหกไม้เท้า เป็นลักษณะของบุคคลที่จะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากอดีตที่เขาเพียรพยายามที่จะทำมา แม่หมอบอกเสมอว่าสิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกเป็นไปได้ทั้งสามีภรรยาบุตร คุณพ่อคุณแม่คือคนในครอบครัวหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานนะ สิ่งที่คุณคาดหวัง คุณคาดหวังที่จะหลุดพ้นจาก ความ อึดอัด มืดแปดด้าน เหมือนถูกมัดมือปิดหูปิดตา ไม่กล้าขยับ กลัวการเปลี่ยนแปลง รอคอยความช่วยเหลือ ส่วนไพ่อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วเนี่ยสิบถ้วย คุณมีโอกาสได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกมีความสุข มีการร่วมงานทำบุญร่วมฉลองอะไรกันบางอย่าง หรือแม้แต่มีโอกาสได้ไปร่วมงานศพ บุคคลในครอบครัว งานศพงานเก็บกระดูกหรืออะไรก็ว่ากันไป ก็คือมีทั้งงาน งานบุญ มีทั้งงานขาวดำ สิบถ้วยเนี่ยสำหรับแม่หมอเนาะ โอเค ส่วนอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยสี่ไม้เท้า ชาวมิถุน คุณมีความมั่นคงทางการงาน หรือมิถุนบางคนอาจจะ คิดที่จะอยากอยากเอ่อสร้างบ้านใหม่ หรือสร้างกิจการงานเล็กๆเป็นของตัวเอง แต่คุณน่ะจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานมากขึ้นนะนะ ส่วน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ก็คือแปดถ้วย การที่ต้องห่างเหินจากคนรักไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือชาวมิถุนบางท่านเนี่ยอาจจะต้อง โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานของคุณนะนะ คืองานที่คุณเคยทำอยู่เนี่ยคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเลย เปลี่ยนสายงานน่ะ อืม หรือคุณกำลังออกเดินทางเพื่อตามหาสิ่งที่ทำให้คุณเติมเต็ม สิ่งที่คุณคาด เอ้ย ไพ่สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขเนี่ยแปดไม้เท้าเนี่ยคือคุณ อาจจะมีปัญหาในการเร่งผลักดันกิจการงานของคุณให้เจริญเติบโตไปอย่างรวดเร็ว คือกิจการคุณมันอาจจะ ไม่เป็นอย่างที่คุณหวังอะนะ อันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่กิจการงานนะ หมายถึง แผนทุกอย่างที่ชาวมิถุนคิดวางแผนเอาไว้อะมันไม่เป็นอย่างที่คุณหวัง ไม่ว่าคุณอยากจะซื้อบ้านซื้อรถหรือทำกิจการเล็กๆของตัวเอง หรือทำสวนทำไร่อะไรก็ตามแต่นะมันไม่ได้ผลผลิตอย่างที่คุณต้องการนะนะ ส่วนไพ่คำแนะนำของคุณเนี่ยไพ่แนะนำคุณว่าการให้และรับที่เท่าเทียมกันน่ะ มันจะเกิดผลดีกับคุณ คือถ้าคุณได้รับมา คุณก็ต้องให้คืนเขาบ้าง ไม่ใช่คุณเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียว หรือไม่ใช่คุณเป็นฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียว มันต้องมีอีกคนนึง คนที่รับอ่ะ ต้องให้คุณบ้าง ไม่ใช่คอยแต่จะรับอย่างเดียว หรือถ้าคุณ คิดจะกู้เงินเนี่ย ก็ ต้องรอคอยธนาคารเขาจะพิจารณาอย่างรอบคอบว่าคุณจะมีศักยภาพที่จะผ่อนชำระคืนเขาได้ไหม เขาอาจจะต้อง พิจารณาคนที่มีศักยภาพมากกว่าคุณก่อน อ่า หรือไม่ถ้าขอไป สิบอาจจะได้แค่ห้า ไพ่ก็แนะนำว่าให้ทำใจไว้รอนะ ไม่ต้องคาดหวังมาก ห้าสิบห้าสิบ การให้และรับที่เท่าเทียมกันไง สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจลึกๆเลย The Moon คุณมีความวิตกกังวล ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามแต่ ชาวมิถุน คุณมีความวิตกกังวลอยู่ในใจ หรือมิถุนบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ได้เข้าไปยุ่งข้องเกี่ยวกับโลก อีกโลกหนึ่งที่คุณไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะ เป็นโลกของ ของเอ่อ อะไรสิ่งลี้ลับอ่ะ อืม ไสยศาสตร์เวทมนต์อะไรก็ว่ากันไปอ่ะนะ หรือมิถุนบางคนอาจจะ <coughs> ความวิตกกังวลของคุณนะอาจจะทำให้คุณกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะ เพราะเพราะเพราะฉะนั้นก็พยายาม อย่าวิตกกังวลให้มันมากไป อะไรที่มันยังไม่เกิดนะไม่ต้องไปกลัว ทำแค่วันนี้พรุ่งนี้ให้มันดีซะก่อน ถ้าจะคิด ไว้ถึงอนาคตนะมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ก็อย่าวิตกกังวลเกินเหตุไปเนาะ โอเคไพ่ใบสรุปของคุณก็คือ เจ็ดไม้เท้า ชาวมิถุน คุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค ขวากหนามของคุณต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดือนธันวาเนี่ย อุปสรรคมันจะเข้ามาเรื่อยๆอะนะ มันเป็นทั้งอุปสรรคในความคิดของคุณเอง หรืออุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่คุณคิดแต่มันเกิดขึ้นจริงๆ แต่คุณน่ะเตรียมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับมันอยู่แล้ว คือคุณรู้อยู่แล้วว่า คือไพ่เตือนคุณแล้วว่ามันจะเกิดเรื่องอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นนะ ให้คุณเตรียมตัวเอาไว้ ถึงไพ่จะไม่ได้บอกละเอียดว่าเรื่องอะไร แต่ไพ่ก็เตือนแล้วว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนเดือนธันวาเนี่ย ให้คุณเตรียมตัวเอาไว้เหอะ อย่าชะล่าใจ เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวคุณเองหรอก คนรอบตัวคุณนั่นแหละ ที่เป็นคนนำปัญหาเข้ามาให้คุณ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงาน อุปสรรคเรื่องงาน โอเคค่ะ ชาวมิถุน ถ้าดวงนี้ใช่ดวงของคุณ หรือ ไพ่อดีตไพ่ปัจจุบันมันตรงกับคุณ ไพ่อนาคตมันก็ไม่แน่ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข โชคดีมีสุข ในปีใหม่นี้นะคะ บ๊ายบาย